บทเรียนในวันนี้มีนักเรียนทางบ้านอยากทำคลิปวิดีโอเป็นเหมือนบ้านเราถามว่าตัดต่อด้วยมือถือทำได้ไหม
ได้
ถ้าทางบ้านเขาอยากใช้มือถือตัดต่อแบบเราทำได้ไหม
ได้
ตัดต่อวิดีโอบนมือถือทุกคนต้องทำให้เป็น
ครับ
เพราะพวกมึงจะต้องไปสอนนักเรียนของเราต่อบทเรียนในวันนี้มีนักเรียนทางบ้านอยากทำคลิปวิดีโอเป็นเหมือนบ้านเราบ้านโปรดิวเซอร์ยุงนี่เขาทำคลิปวิดีโอแบบไหนฮะ
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าพี่ต่อห้า
สเกลบ้านเราคือสเกล
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้า
สูง
ห้า
ห้า
ยาวสี่
สี่
สูง
ห้า
ยาวสี่
สี่
โอเคสูงห้ายาวสี่โอเคไหมแล้วก็ background ง่ายๆเรียบง่าย
อ่า
เป็น background สีดำเราจริงๆแล้วบ้านเราตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์แต่ถามว่าตัดต่อด้วยมือถือทำได้ไหม
ได้
ถ้าทางบ้านเขาอยากใช้มือถือตัดต่อแบบเราทำได้ไหม
ได้
ขี้หามากดูวิธีการทำโปรการ
ครับผม
จำลองวิธีการทำให้ดูหน่อยสักหน่อยได้ไหม
อ่าจับ
เออมา
ก่อนอื่นเลยนะพี่น้องไปเตรียมวิดีโอต้นแบบมาหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้เราถ่ายวิดีโอต้นแบบมาแล้ว
อ่ะ
ใช่
ถูกไหมโอเคก่อนอื่นเลยเปิดแอปพลิเคชัน
ถูกครับ
KineMaster บนมือถือหน้าจอ interface เป็นอย่างด้านล่างนี้นะครับขั้นตอนต่อมาเปิดโปรเจกต์ครับเปิดโปรเจกต์กดบวกฮะกดยัง
เรียบร้อยกดเปิดละ
เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาคุณจะต้องเลือกสเกลก่อนนี่อย่างที่เห็นนี่มีสเกลเต็มเลยสิบหกต่อเก้า เก้าต่อหก หนึ่งต่อหนึ่งโอ้ยสี่ สามต่อสี่เพียบไปหมดบ้านโปรยุงใช้อะไรนะ
สี่ต่อห้า
บ้านโปรยุงใช้สี่ต่อห้าดังนั้นก็เลือกสี่ต่อห้าครับจิ้มเข้าไปนี่คือสเกลสี่ต่อห้าสเกลที่บ้านเราใช้ถูกไหมโอเคคลิกใหญ่ๆให้ดูหน่อยสิไอ้อ้วน
นี่
นี่โอเคทางบ้านเขาอาจจะไม่เห็น
ครับอ่า
อ่า
ทำสีให้หน่อยให้ดูหน่อยได้ไหมอ้วนกด media มา
มีเดีย
อ่าอันนี้ทำสีให้ดูนะ
พอรูปภาพ
รูปภาพมาอ่ะนี่คือสเกลสี่ต่อห้าเห็นไหมพอทำเป็นสีขาวให้ดูเนี่ยเห็นชัดเจนเลย
อ่า ครับ
นะครับนี่คือสเกลสี่ต่อห้านะฮะสูงห้ายาวสี่เหมือนต้นฉบับเนี้ยคราวนี้ทำให้เป็น background ดำเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้กด back ไปขั้นตอนต่อมาตอนนี้เป็น background ทุกคนเปิดมานะครับพอเลือกสี่ต่อห้าเสร็จจะเป็นฉากหลังแบบนี้
ครับ
ขั้นตอนต่อมาให้เอาวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อเข้ามาเอาวิดีโอเข้ามาครับขั้นตอนแรกกด media แล้วเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการตัดต่อเอาเข้ามาหลังจากนั้นได้ยัง
ได้แล้ว
ได้ยังได้แล้วใช่ไหมครับแต่ตอนนี้บาร์บนกับบาร์ล่างเนี่ยบาร์บนสีดำบาร์ล่างสีดำมันสม่ำเสมอมันเท่ากันอยู่ใช่ไหม
อ่า เท่ากันเลย
มันเท่ากันอยู่ใช่ไหม
ครับ
บ้านโปยุงบาร์บนกับบาร์ล่างเป็นยังไงฮะ
บาบนเล็ก
บาบนเล็กบาล่างใหญ่
ใหญ่
บาร์บนเล็กบาร์ล่างใหญ่นี่มีตัวอย่างให้ดูดังนั้นทำตามนั้นทำยังไงครับในมือถือขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยคลิกไปที่เนื้อวิดีโอให้เป็นสีเหลืองครับคลิกเข้าไปโป้งคลิกเข้าไปฮะตอนนี้เมนูของเราเป็นสีเหลืองแล้วนะคุณจะเห็นเมนูในการตกแต่งวิดีโอขึ้นมาเต็มเลยอยากจะย้ายวิดีโอขึ้นลงเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะทำไม่ได้ถูกไหมลองทำดูย้ายข้างบนไม่ได้ย้ายขยับข้างล่างก็ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้
ถูกไหม
ใช่
ขยับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
คนทางบ้านเราขยับไม่ได้ผมรู้นะครับวิธีการอยากจะเลื่อนบาร์บนให้บาร์บนมันเล็กเนี่ยวิธีการง่ายๆครับทำตามนี้คลิกให้มันเป็นสีเหลืองเสร็จคลิกนี่ครับเลือกเมนู
ครับ
Pan and Zoom เลือกไปที่เมนู Pan and Zoom อันนี้ครับคลิกเข้าไปเป้งจากนั้นนะครับให้คุณกดเท่ากับให้คุณกดเท่ากับครับการกดเท่ากับเนี่ยจะทำให้วิดีโอนะครับซีนแรกเท่ากับซีนสุดท้ายมันจะได้ไม่ซูมไม่ขยายไม่ย่อไม่หดให้มันเท่ากันทั้งคลิปวิดีโอนั่นเองเอาเป็นว่าไม่ต้องไปสงสัยอะไรถ้างงนะครับทำตามผมแล้วกันถ้าอยากจะขยับมันให้กดเท่ากับเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นสิ่งที่มันอัศจรรย์ก็คือคุณจะสามารถขยับวิดีโอได้ไม่เชื่อดูฟ้ามายากลขยับขึ้น
เท่ากับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 มึงดูนี่คือพลังแมกนิโต
เกินเกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยลงมา
เกินเกิน
ปรับดูมายากลแมกนิโตขยับลง นี่เป็นไงฮะเห็นเปล่าเห็นเปล่าพอเรากดนะครับคำว่า pan and zoom แล้วกดเท่ากับคุณจะสามารถเลื่อนได้ดูนะฮะโอเคเลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนลงนะครับที่สำคัญกว่านั้นมันสามารถขยายได้ด้วยดูนะฮะขยายไปเลยฟึ่มเห็นไหมฮะจริงๆเราสามารถขยายได้ด้วยแต่เราไม่ต้องการนะครับฟังก์ชันการขยายนี้ดังนั้นกด back มาก่อนคราวนี้เรามาเลื่อนวิดีโอของเราให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ เราต้องการบาร์บนเล็กบาร์ล่างใหญ่ดังนั้นเลื่อนเนื้อวิดีโอขึ้นไปเหลื่อมด้านบนครับไป ฟืบนี่ฟืบดูฮะสังเกตไหมตอนที่เราใช้เมนู pan and zoom เนี่ยเลื่อนขึ้นไปบางทีเนี่ยตาเราไม่ละเอียดเราไม่ละเอียดเห็นไหมเคลื่อนวิดีโอไปเนี่ยเกิดรูโหว่อย่างนี้นี่แบบสับเพ่ามากๆดังนั้นนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยทำให้คลิปวิดีโอมันเต็มซะนะครับไม่งั้นขี้เหร่ฮะนะครับขี้เหร่มากไปจัดการครับเลื่อนมันอ่าแค่นี้เองนะครับเลื่อนให้ซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับเออนี่นี่นี่เลื่อนให้ซ้ายกับขวานะครับมันเต็มขอบสีดำเต็มจอสีดำเสร็จตอนนี้เราได้บาร์บนเล็กแล้วได้บาร์ล่างใหญ่แล้วบาร์บนเล็กเหมือนคลิปของโปรยุงแล้วจากนั้นมาทำ headline นะครับตัวอักษรกันเถอะมาวิธีการทำ headline ตัวอักษรง่ายมากครับกดติ๊กถูกก่อนจากนั้นนะฮะเลื่อนมันที่หน้าสุดคลิปวิดีโอครับจากนั้นให้คุณกดคำว่า layer เพราะเราจะทำตัวอักษรกันจากนั้นครับไปที่ตัว T ตัวอักษรปุ้งทำตัวอักษรง่ายๆก็พิมพ์ไปเลยนะครับพิมพ์ headline ชื่อตอนของคุณลงไปเลยปั๊บอ่ะชื่อตอนครับ แฮชแท็กอย่าหาว่าโปรสอน พิมพ์ไปพิมพ์ไปเรียบร้อยกดถูกครับเป้งจากนั้นนะครับเลื่อนตัวอักษรนี้ขึ้นไปอยู่บาร์บนครับ เลื่อนขึ้นไปจากนั้นนะครับจัดวางนะครับจะย่อจะขยายลองจัดวางเองนะครับอ่ะลองดูนะฮะจากนั้นตัวอักษรยังดูเชยไหม
เชย
ตัวอักษรยังดูเป็นทางการเกินไปนะครับเราสอนไปแล้วตัวอักษรเนี่ยทำให้มันขำๆทำให้มันดู relax ขึ้นนะครับไปไปเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะครับนี่เลยตอนนี้เราคลิกที่ตัวอักษรอยู่ใช่ไหมฮะพอเราคลิกที่ตัวอักษรเนี่ยเมนูการตกแต่งตัวอักษรจะขึ้นมานะครับให้เราเลือกไปที่
ตัวอักษร
เอ เอ ครับเมนู เอ เอ นี่คือรูปแบบของฟอนต์ตัวอักษรนะครับไปคลิกเข้าไป จากนั้นผมเคยสอนเรื่องการดาวน์โหลดฟอนต์ตัวอักษรไปเรียบร้อยแล้วย้อนไปดูนะเรื่องการดาวน์โหลดฟอนต์ตัวอักษรจะไม่สอนแล้วนะครับวิธีการดาวน์โหลดภาษาไทยไว้ในไว้ในเครื่องทำยังไงบอกไปแล้วตอนนี้นะครับในเครื่องเรามีภาษาไทยเรียบร้อยแล้วจัดการคลิกเข้าไปภาษาไทยครับแป้งจากนั้นเลือกเอาชอบใจฟอนต์ไหนใส่ฟอนต์นั้นไปอันนี้เราขอเลือก เอฟ ซี Motorway แล้วกันนะครับไปโป้งกดถูกครับเรียบร้อยแล้วฟอนต์ดู relax ขึ้นนะครับอย่างชัดเจนจากนั้นเราจะมาทำตัวอักษรด้านล่างกันนะครับโอเควิธีการง่ายๆนะครับกดคัดลอกเลยกดคัดลอกนะครับวิธีการนะครับนี่เลยคลิกที่ตัวอักษรนี้กดปุ่มไข่ปลาแล้วกดคัดลอกตัวอักษรนะครับถูกโคลนนิ่งนะครับขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับด้านล่างนี้เห็นเปล่านี่เลยตัวอักษรถูกโคลนนิ่งเรียบร้อยแล้วแต่มันทับซ้อนกันอยู่ จากนั้นนะครับคุณก็แค่จับมันแยกออกมาจับตัวอักษรที่มันทับซ้อนอยู่แยกออกมาครับปุ้งแยกออกมาครับ ฟึ่ม อ่าโอเคจากนั้นนะครับก็แก้ชื่อตอนให้ออกมาตามที่คุณต้องการไป วิธีการแก้คำนะครับนี่เลยนี่ฮะแป้นพิมพ์ครับโป้ง โอเคพิมพ์ไปครับตามที่เราต้องการพิมพ์ไปเลย อ่ะไปไปทำตัวอักษรเร็วๆเร็วอีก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 สอนไปแล้วเร็วอีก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 โอเคปั๊บด้านบนก็ทำเหมือนกันนะครับ Copy ตัวบนได้เลยปุ้งกดคัดลอกครับจากนั้นนะครับก็แยกตัวอักษรลงมานะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็พิมพ์ใหม่เรียบร้อยนะครับใช้วิธีการ Copy นะครับตัวเทคตัวอักษรนะครับแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับตอนนี้เราได้คลิปวิดีโอแบบโปรยุงแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับนี่คือ background สี่ต่อห้าแบบสีดำเรียบง่ายแต่โคตรดีครับ